บัญชีเงินฝากประจำทันใจจากธนาคารไทยเครดิตนะครับระยะเวลาการฝาก 12 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.5% นะครับใครที่สนใจนะครับตัวบัญชีเงินฝากประจำทันใจนะครับอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาเลยคอมเมนต์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะบัญชีเงินฝากประจำทันใจระยะเวลาการฝาก 12 เดือนอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.5% ต่อปีนะครับเฉพาะสาขาเซ็นทรัลเวสต์วิลล์เท่านั้นนะเงื่อนไขการให้บริการนะครับเปิดบริการรับฝากเฉพาะสาขาเซ็นทรัลเวสต์วิลล์ตั้งแต่ 1 ธันวาคม 66 ถึง 31 มกราคม 67 นะครับสำหรับผู้ฝากประเภทบุคคลธรรมดาที่ไม่เคยเปิดบัญชีกับธนาคารเลยนะครับเป็นแบบผู้ฝากใหม่แล้วก็บัญชีเดี่ยวเท่านั้นนะครับไม่รับเปิดบัญชีร่วมนะครับบัญชีและนะครับหรือนะสำหรับผู้ฝากที่เปิดบัญชีเงินฝากประจำพิเศษระยะเวลาการฝาก 9 เดือนเฉพาะสาขาเซ็นทรัลเวสต์วิลล์สามารถเปิดบัญชีผลิตภัณฑ์นี้ได้เปิดบัญชีขั้นต่ำนะครับและฝากต่อเนื่องเมื่อครบและฝากต่อเมื่อครบกำหนดตั้งแต่ 100,000 บาทสูงสุดไม่เกิน 1,500,000 บาทนะครับการจ่ายดอกเบี้ยทันใจเมื่อฝากด้วยเงินสดณวันที่เปิดบัญชีเงินฝากนะครับต่อและหักภาษีหน้าที่จ่าย 15% ของจำนวนดอกเบี้ยที่ได้รับตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรนะครับกรณีฝากด้วยเช็คจะจ่ายดอกเบี้ยเมื่อทราบผลเรียกเก็บเช็คเท่านั้นนะครับสำหรับดอกเบี้ยหากไม่ได้ถอนออกหรือนำเงินนะครับมาฝากเพิ่มหลังจากวันที่เปิดบัญชีนะครับหรือฝากต่อธนาคารจะถือเป็นเงินฝากส่วนที่เกินจากจำนวนเงินเปิดบัญชีครั้งแรกและจำนวนเงินที่ฝากต่อนะครับและจะคำนวณดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ณและหักภาษีหน้าที่จ่ายนะครับตั้งแต่บาทแรกสามารถถอนเงินฝากส่วนเกินได้ทั้งจำนวนแต่ไม่สามารถถอนเงินฝากบางส่วนของเงินต้นที่ได้รับดอกเบี้ยณวันที่ฝากเงินต้นครั้งแรกที่เปิดบัญชีหรือฝากต่อนะครับหากถอนบางส่วนจนทำให้เงินต้นลดลงต่ำกว่าจำนวนเงินเปิดบัญชีหรือฝากต่อต้องปิดบัญชีเท่านั้นนะครับ กรณีการถอนเงินต้นหรือปิดบัญชีก่อนครบกำหนดระยะเวลาการฝากนะครับ 12 เดือนหรือไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของบัญชีเงินฝากประจำทันใจธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศของธนาคารณวันที่ผิดเงื่อนไขหลังหักภาษีนั้นที่จ่ายตามระยะเวลาฝากเงินนั้นนะครับสำหรับดอกเบี้ยที่ธนาคารจ่ายเกินรวมภาษีที่หักหน้าที่จ่ายธนาคารจะหักคืนเงินต้นที่ฝากไว้กับธนาคารทั้งนี้ลูกค้าต้องเป็นผู้ขอคืนภาษีหักหน้าที่จ่ายดังกล่าวจากกรมสรรพากรด้วยตนเองเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากลูกค้าจะต้องมาแจ้งความประสงค์ในการฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจหรือประสงค์ฝากประเภทบัญชีเงินฝากประเภทอื่นๆของธนาคารในช่วงระยะเวลาการฝากนะครับให้ผู้ฝากติดต่อแจ้งความประสงค์ที่สาขาที่เปิดบัญชีตั้งแต่วันที่ครบกำหนดเป็นระยะเวลาฝาก1เดือนเป็นระยะเวลา ระยะเวลา 1 เดือนนะครับช่วงระยะเวลา ให้ผู้ฝากติดต่อธนาคารนะครับคิดอัตราดอกเบี้ยเท่ากับอัตราดอกเบี้ยณวันที่เปิดบัญชีหรือณวันที่ฝากต่อเนื่องเมื่อครบกำหนดจากยอดคงเหลือนะครับในบัญชีทุกสิ้นวันและจ่ายดอกเบี้ยณวันที่ผู้ฝากติดต่อที่สาขาเปิดบัญชีแจ้งความประสงค์ฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจณวันที่พ้นระยะเวลา1เดือนนับจากวันที่เงินฝากนะครับครบกำหนดหักภาษีหน้าที่จ่ายตั้งแต่บาทแรก ช่วงระยะเวลา1เดือนหลังจากที่เปิดบัญชีเงินฝากหลังจากที่บัญชีเงินฝากครบระยะเวลาการฝากธนาคารขอสงวนสิทธิ์ไม่รับฝากเงินหรือโอนเงินเพิ่มเข้าบัญชีเงินฝากกรณีต้องการถอนลดยอดนะครับหรือฝากเพิ่มสามารถทำรายการได้ที่สาขาเปิดบัญชีณวันที่แจ้งความประสงค์ฝากต่อนะครับเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจทั้งนี้สูงสุดไม่เกิน 1,500,000 บาทนับรวมยอดเงินฝากนะครับบัญชีเงินฝากประจำทันใจทุกบัญชีหากบัญชีเงินฝากประจำทันใจครบกำหนดผู้ฝากไม่สามารถที่จะไม่มาติดต่อนะครับที่สาขา ที่เปิดบัญชีภายในระยะเวลา1เดือนนับจากวันที่เงินฝากครบกำหนดบัญชีดังกล่าวจะถูกโอนอัตโนมัติเป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทั้งจำนวนนะครับและอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามประกาศของธนาคารทั้งนี้ผู้ฝากจะต้องติดต่อนะครับที่สาขาที่เปิดบัญชีด้วยตนเองเพื่อเปลี่ยนสมุดคู่ฝากเป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะครับเพื่อให้สามารถทำธุรกรรมฝากถอนได้ตามปกตินะครับเหมือนกับแบบพอ ไม่ได้มาต่อเนี่ยเขาก็จะโอนหรือเปลี่ยนนะครับบัญชีเป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะคราวนี้คุณก็ต้องไปทำการนะครับ ทำการเปิดบัญชีนะครับออมทรัพย์ทั่วไปเพื่อถอนนะครับฝากถอนเพิ่มเติมออกมานะ เอกสารการเปิดบัญชีบุคคลธรรมดาบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะครับเท่านั้นนะ หมายเหตุการปิดบัญชี 1การปิดบัญชีสามารถปิดบัญชีได้เฉพาะสาขาที่เปิดบัญชีและต้องทำการปิดบัญชีด้วยตนเองเท่านั้น 2 ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขต่างๆให้เป็นไปตามประกาศของธนาคาร 3 อัตราดอกเบี้ยเงินฝากอัตราค่าธรรมเนียมและบริการอื่นๆเป็นไปตามประกาศของธนาคารที่กำหนด 4 เงินฝากได้รับความคุ้มครองจากสถาบันคุ้มครองเงินฝากนะครับตามที่กฎหมายกำหนดไว้ขอขอบคุณข้อมูลนะครับจากธนาคารไทยเครดิตด้วยโทรติดต่อ 026975454 นะครับลองดูนะ ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลย1เลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน SMS อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์ 66 นะครับ เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 นะครับ ปิด SMS นะครับ และเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคาร ปิดเว็บไซต์หลอกลวงนะครับ รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัด 1 บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง 1 อุปกรณ์ต่อ 1 ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม 2566 นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม SMS อีเมลนะครับ ขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้นอาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มแล้วมีนาคม 2566 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 2566 ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมีนาคม 66 ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับ ด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขา เปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับ ก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับ ถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้นอย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ